ที่มาของคำว่าปากกาลูกลื่น นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่งคิดค้นปากกาลูกลื่นได้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีชื่อ เขาก็เลยนั่งคิดชื่ออยู่นานมาก และผู้ช่วยเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาปากกาเนี้ยไปขายออกสู่ตลาด ก็เลยทวงเขาว่า เฮ้ย จะให้ปากกานี้ชื่ออะไร บ่อยมาก แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นสายวิทยาศาสตร์ ก็คือไม่เก่งเรื่องตั้งชื่อ เขาก็เลยยังคิดไม่ออกเท่าไหร่ แล้วก็ปัดปัดลูกผู้ช่วยเขาไป ลืมบอกไปว่าเขาเนี่ยมีเมียแล้วก็ลูกด้วย แล้วก็อยู่บ้านด้วยกัน วันหนึ่งเขากำลังทำงานทดลองเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับชีวิตสัตว์อยู่ เขาก็เลยจะไปเอาอุปกรณ์ที่เอามาทดลอง แต่ว่าเขาเนี่ยขี้เกียจลุก เขาก็เลยสั่งเมียว่า เฮ้ยเธอ เอาปากกามาให้หน่อย ก็คือมีอุปกรณ์สัตว์เยอะไง แต่ด้วยความที่บ้านมันใหญ่ เมียเขาไม่ได้ยิน ทันใดนั้นผู้ช่วยเขาโทรมา ถามว่า เฮ้ย เจ้านาย สรุปชื่ออุปกรณ์ใหม่เนี่ยได้ยัง แต่ว่าเมียเขาเนี่ยตะโกนกลับมาก่อนว่า เฮ้ยคุณตะกี้เอาเลยนะ เขาก็ด้วยความหงุดหงิดก็เลยตอบเมียไปว่า ปากกา ทันใดนั้น ลูกที่เดินแถวนั้น ลื่นพอดี เขาก็เลยพูดต่อ เฮ้ย ลูกลื่น แล้วลูกน้องเขาที่ฟังโทรศัพท์อยู่พอดี เฮ้ย ชื่อใช้ได้วะ และนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของปากกาลูกลื่น